วันนี้ยายก็พาเพื่อนๆผู้รับชมมาชมดอกไม้ที่สวนสาธารณะนะคะ ชมสวนดอกไม้ที่สวนสาธารณะดูนะคะ มีสีขาวสีชมพูสีสวยงดงามนะคะ ยายก็บรรยายความสวยความงามไม่เป็นสวยจริงๆนะคะ ดูแต่ละดอกนะคะ ดูสีชมพูดอกนี้ก็สวย เขาเรียกว่าผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่งดูนะคะ ชื่อเพราะดอกสวยดูนะคะ ผักเสี้ยน เขาให้ดอกสวย ดูค่ะ เป็นชั้นสีสวยงดงามกับดอกเสี้ยนฝรั่ง ดูนะคะ ชื่ออยู่ใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆ ยายก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้สวนดอกไม้ที่สวนสาธารณะ ดูนะคะ ดูต้นที่โตแล้ว สวยงดงามกับดอกไม้สีขาวดูนะคะ สีขาวสวยงดงามยายชอบความสวยงามของดอกไม้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศของดอกไม้ดูนะคะ ลมปลิวสวยงดงามกับสีชมพูสีขาว ดูนะคะ ดูภาพดูบรรยากาศของดอกไม้ ดูค่ะ เหมือนกันผักเสี้ยนไทยดูสีม่วงสีนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ เพื่อนๆชอบก็ซื้อเม็ดมาเพาะปลูกได้นะคะ ดูค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ เพื่อนๆ สวยงดงามกับดอกไม้ต้นไม้ที่สวนสาธารณะวันนี้ยายได้ชมสวนสาธารณะก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของดอกไม้ต้นไม้มาฝากนะคะ ดูค่ะ สี สีนี้ก็สวยนะคะ ดู ต้นบานไม่รู้โรยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ บานไม่รู้โรย สวยงามกับดอกไม้ บานไม่รู้โรยที่สวนสาธารณะนะคะ เพื่อนๆ ชมภาพชมบรรยากาศของดอกไม้ต้นไม้ ยายเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆผู้รับชมได้ชมความสวยงามของดอกไม้ต้นไม้ที่สวนสาธารณะนะคะ เพื่อนๆหลงไหลในดงต้นไม้ <laughs> ยายชอบก็ยายก็เลยพูดว่าหลงไหลด้วยความชอบของตนเองก็เลยได้ภาพได้บรรยากาศของดอกไม้ต้นไม้มาฝากเพื่อนๆผู้รับชมนะคะ ดูค่ะ ดูดอกบานไม่รู้โรยนะคะ เพื่อนๆเขาเพาะปลูกไว้จำนวนมากมาย ยายก็เลยถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆได้รับชมความสวยงามของดอกบานไม่รู้โรยนะ ดูนะคะ กล้วยไม้สวยๆขาวๆนะคะ ตอนมืดตอนค่ำแล้วนะคะ ยายไปเดินสวนสาธารณะ ก็เลยได้ภาพแบบนี้แหละค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ขาวสวยงดงาม ดูนะคะ สวยจริงๆนะคะ กล้วยไม้สีขาวสีม่วงดู ยายเก็บภาพเก็บบรรยากาศของดอกกล้วยไม้ที่สวนสาธารณะมาฝากนะคะ ดูค่ะ เป็นภาพต้นมืดค่ะ สวยงดงามค่ะ เพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ